ลูกนกสีขาวจากรังแล้วนะครับ ได้สีขาวสองตัวตัวหนึ่งตาดำตัวหนึ่งตา ตาแดงนะครับ ตัวตาดำจะอยู่บน คอนนะครับนะคอนที่เขาจับ ตาแดงไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า ที่เรียกอยู่นั้นเป็นพ่อเขานะครับ เรียกนกลูกนกขึ้นคอนเพิ่งลงมาเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวถ่ายดูให้ใกล้ๆนะครับพ่อเขานั่งเรียกตั้งแต่เช้าเลย แม่เขาก็อยู่ข้างๆนะ ที่เรียกอยู่นั้นเป็นพ่อนะครับ ที่ หมอบกระแตอยู่ในแม่นะ พ่อก็สามถึงสามพุกนะครับ หนัก หนักทางสามหนักสามไปสี่ส่วนแม่นี่ห้ากุกสามถึงห้ากุกส่วนใหญ่จะห้ากุกหนักไปทางห้า เดี๋ยวดูลูกนกน้อยหน่อย ตัวนั้นตานินนะครับตาดำดำนิน ตัวนี้เป็น ตาแดงนะครับออกมาคู่กันนะครับออกมาพร้อมกัน พ่อเขาลงมาละ <laughs> กลัวเราไปขี่ลูกมัน ตาแดงก็จะสภาพอย่างเงี้ยนะ สองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับไม่อยากไปรบกวนเขานะครับเพราะเขาเพิ่งลงมาจากรังวันแรก